สวัสดีจ้า ระหว่างที่รอกินข้าวเราก็มาเบิ่งรอบๆบ้านเพื่อนสาวจ้าทุกคนค่ะ ตอนนี้สาวนิดอยู่พัทยาจ้าบ่มีเวลาตัดคลิปลงเลยนะจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นห่วงนะคะ อยู่บ้านลัตตี้พากินพาเที่ยวจ้า
มาจ้าทุกคนมากินข้าวนำสาวนิดเด้อจ้า
ระหว่าง
มีต้มแซ่บ ต้มแซ่บอีหยังละที่นี่ ต้มแซ่บเอ็นขาวัวนะคะ ต้มแซ่บเอ็นขาวัวแล้วก็ ซุปมะเขือ ผักหลายๆจ้านี่ ฝีมือเพื่อนสาวทำให้กินนะคะ วันนี้ อันนี้สาวนิดเอามาจ้ามาหอยโข่งซื้อมาจาก เขาเอิ้นว่าหอยโข่งหอยหน้าเนาะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ทุกคนค่ะแซ่บๆน้ำลายไหล อันนี้ อันนี้ เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า
อันนี้ก็ไม่มาทำงาน
ต้มแซ่บเอ็นขาวัวแซ่บไม่ได้เห็นแนวกินดอกเลยค่ะเพราะว่ากินหลายคนตอนนี้ก็เลยตักแยกออกมา
ขาจัก
ขาจักอีกแล้ว
ขาจักมา
ขาจักงัวมาสั่นต้มต้มแซ่บขาจักงัว
พี่จะเข้าอะไรพี่จะรอครับ
ไทยสารคามพาวาขาจักงัวนะคะ
ขาจักมาขาจักมาแล้วก็ตัวมัน
แซ่บนะหนึบหนึบหนึ่งหนึ่ง
ในแกไม่ไปกินก็อยากขาจัก
สวัสดีจ้าลัตตี้จ้าลัตตี้พากินพาเที่ยว มาจ้ะเพื่อนสาวไม่คมมาดูดูกินเขากินไปแต่แสบเนี้ยหัวก็บอกซ้ำ
แต่หัวไปกดมันเรา
กุน
หัวมันโคโลน
มันแบบ
เป็นนี่
แมนจีซาดลิ้น
อืมอันนี้ก็มาไปทำเดี๋ยวได้ยินว่าไปพัด
ซาไก่ยำไก่
อืมเรียกว่าปลาไหลไหม
ฮะ
เขาปลาไหลเลย
อ๋อคนละอย่าง
ไม่เคยเห็นปลาไหลยังไง
คนละอย่างพี่จัน
ปลาเมื่อกี้ปลาแมนนี่เขาก็ไปใส่ใจเห็นอ่ะอากิระ
ใบยี่หร่า
อันนี้เป็นไง
เออไม่ใช่กินเยอะไหมนะอดไม่ไหวแล้ว
อร่อยไหม
แซ่บกรอบ
ไม่น่าแบบนั้นมัน
แม่นมันบ่บ่ได้มีตาเด้เพราะว่ามันบ่แม่นหอยนั่น
มันสลิดพอแล้วจ้าคุณว่าผมเจ้าก็ขอตังค์ของหมดติดตัว
ๆแข็ง
อื้อหือ
ร้อง
ผักพี่สาวปลูกงามงามแล้วมันมันงามงามอวบๆแบบเนี้ยมันบอน บ่ฉุนนะคะแซ่บ
ไม่ไม่มีสารพิษ
ปลอดสาร
ปลูกเองกับมือนะคะ ไม่ใส่ก็ได้
Siehst du es? Alles verstärkt.
สวัสดีจ้าลตีจ้าลตีพากินพาเที่ยว
งานทุกคนปลูก
มาจ้ะ
Vorne, vorne auch siehst. Ja, ja, dass der gut ist, sehen wir dann. Da auch siehst du. Da. Viel dick, viel dicker und verstärkt, oder?
โอเคค่ะ ขอกินข้าวก่อนนะคะทุกคน
Warte mal, der hat
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
Der.